นี่พาคุณผู้ชมนะคะไปดูประวัติ แล้วก็เส้นทางชีวิตทั้งส่วนตัวแล้วก็การทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็พร้อมเสียสละเพื่อชาติมาตั้งแต่เด็ก จนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของกองทัพบก รวมไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของไทยด้วย ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เป็นไปตามความคาดหมายแบบไร้คู่แข่งกับการก้าวขึ้นตำแหน่งผู้นำฝ่ายบริหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.หลังสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.มีมติแบบท่วมท้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เสียงงดออกเสียง สาม เสียงให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า พลเอกประยุทธ์หรือที่เพื่อนพี่น้องนายทหารและสื่อมวลชนเรียกว่าบิ๊กตู่ถือเป็นนายทหารที่ซึมซับความกล้าหาญและพร้อมเสียสละเพื่อชาติมาตั้งแต่เด็กเนื่องจากพลเอกประยุทธ์เติบโตมาในครอบครัวที่บิดารับราชการทหารและด้วยเหตุผลที่พลเอกประยุทธ์เป็นพี่คนโตจากพี่น้องทั้งหมดสี่คนทำให้พลเอกประยุทธ์มีลักษณะความเป็นผู้นำเงียบขรึมและเป็นพี่ชายที่ดูแลน้องได้เป็นอย่างดี แม้พลเอกประยุทธ์จะต้องย้ายโรงเรียนถึงหลายครั้งเนื่องจากบิดาต้องย้ายไปประจำการตามจังหวัดต่างๆก็ไม่ได้ทำให้ส่งผลกระทบต่อการเรียนและสามารถสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบสอง และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ ยี่สิบสาม ก่อนเริ่มต้นรับราชการทหารที่กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์หรือทหารเสือราชินีในตำแหน่งผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองก่อนจะเติบโตในหน้าที่การงานมาโดยลำดับจนถึงระดับรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ ด้วยความรู้ความสามารถซึ่งเป็นที่ประจักษ์ทำให้พลเอกประยุทธ์ได้รับความไว้วางใจให้ก้าวขึ้นตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งก่อนจะก้าวขึ้นตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และยังได้รับบทบาทให้ทำหน้าที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ในปีเดียวกันอีกหนึ่งตำแหน่งกระทั่งวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พลเอกประยุทธ์ได้พระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการทหารบกต่อจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาที่เกษียณอายุราชการ ด้วยอุปนิสัยที่มีความรับผิดชอบและพร้อมทำหน้าที่ในฐานะทหารของประชาชนทำให้พลเอกประยุทธ์เป็นบุคคลตัวอย่างโดยเฉพาะในความเป็นผู้นำและความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์บวกกับท่าทีที่ดุดันขึงขังและน้ำเสียงที่หนักแน่นแข็งกร้าวเวลาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนซึ่งแน่นอนว่าเป็นที่ชื่นชมอย่างกว้างขวางในความเด็ดขาดตามแบบฉบับชายชาติทหาร แต่หากมองย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะก้าวขึ้นสู่ผู้นำสูงสุดของกองทัพพลเอกประยุทธ์ขึ้นชื่อว่าเป็นนายทหารที่มีความสุขุมนุ่มลึกและการแสดงออกที่นุ่มนวลด้วยคำพูดที่อ่อนหวานซึ่งมักลงท้ายด้วยคำว่านะจ๊ะบ่อยครั้งทำให้สื่อมวลชนสายทหารถึงกับตั้งฉายาว่าตู่นะจ๊ะ แต่การที่พลเอกประยุทธ์เข้ามารับตำแหน่งท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่คุกรุ่น จึงทำให้ดูเหมือนเป็นการแสดงออกที่แข็งกร้าวมากขึ้น ซึ่งทุกฝ่ายต่างเข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อเป็นปฏิปักษ์กับฝ่ายใดทั้งสิ้น แต่กลับกันพลเอกประยุทธ์ยังพร้อมที่จะทำงานร่วมกับทุกรัฐบาลที่เข้ามาบริหารได้ โดยเฉพาะเหตุการณ์มหาอุทกภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พลเอกประยุทธ์ถือว่ามีส่วนสำคัญกับการส่งทหารของกองทัพบกลงให้ความช่วยเหลือในทุกพื้นที่และเมื่อประเทศไทยเริ่มเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองอีกครั้งในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้พยายามใช้กลไกการพูดคุยกับทุกฝ่ายที่มีความขัดแย้ง แต่ยังไม่ประสบผลสำเร็จ ทำให้พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจเข้าควบคุมอำนาจ เซตซีโร่ประเทศเพื่อให้เดินหน้าต่อไปได้ จากการทำงานภายใต้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำตลอด สาม เดือนที่ผ่านมาทำให้สังคมได้เห็นถึงความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงประเด็น และใช้ทั้งความกล้าหาญเด็ดขาดอย่างเต็มที่ของพลเอกประยุทธ์ จึงทำให้สนช.ทั้งหมดไว้วางใจ ให้พลเอกประยุทธ์ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า
ถือว่าพลเอกประยุทธ์สวมหมวกสามใบด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารบกหัวหน้าคสชรวมถึงว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่
อืม ค่ะ
ยี่สิบเก้า ตอนนี้ถือว่าท่านต้องแบกความหวังของคนไทย
อืม
จากนี้ไปหลายคนเชื่อว่าจะจับตาดูการทำงานรวมถึงการตั้งคณะรัฐมนตรีด้วยนะคะมาดู